สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิวและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าคุณคือคนรักรถหรือกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา และในวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากในวงการยานยนต์ นั่นคือ 2025 Honda Accord Pickup รถกระบะสไตล์พรีเมียมที่พัฒนามาจากรถซีดานระดับหรูอย่าง Honda Accord ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความนุ่มนวล หรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยคราวนี้ Honda ได้นำ DNA ของ Accord มาผสมผสานเข้ากับความแข็งแกร่งของรถกระบะทำให้เกิดเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และงานบรรทุกได้อย่างลงตัว Honda Accord Pickup 2025 ถือเป็นการพลิกโฉมใหม่ของตลาดรถกระบะระดับกลางอย่างแท้จริง โดยเน้นความหรูหราเทคโนโลยีความประหยัดและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมตัวรถถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่คมชัดโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เสริมโครเมียมเงางามที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างชัดเจน ด้านข้างของตัวรถมีความยาวที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง แต่ก็ยังเพียงพอสำหรับการขนของหรือเดินทางไกล ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเส้นสายด้านข้างลื่นไหลดูแข็งแรงและทันสมัยส่วนด้านท้ายของกระบะนั้นมีขนาดความกว้างที่สามารถรองรับสัมภาระได้หลากหลาย พร้อมแผ่นปิดท้ายที่สามารถเปิดปิดได้สะดวก ขุมพลังของ Honda Accord Pickup 2025 นั้นมีให้เลือก 2 แบบหลักๆ คือ 1. เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 192 แรงม้าแรงบิด 260 นิวตันเมตร ที่ให้ความแรงพอเพียงต่อการใช้งาน และยังประหยัดน้ำมันด้วยระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection 2. เครื่องยนต์ไฮบริด 2.0 ลิตร iMMD Intelligent Multi-Mode Drive ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ใน Accord ซีดานรุ่นล่าสุดให้กำลังรวมประมาณ 204 แรงม้า ส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่พัฒนาใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น และในรุ่นไฮบริดยังมีโหมด EV ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้นๆ เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่รถติด ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ซึ่งให้ความนุ่มนวลและมั่นคงเหมือนขับซีดานชั้นดี ระบบเบรกเป็นดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบช่วยเบรกและป้องกันล้อล็อก ABS EBD BA และระบบควบคุมการทรงตัว VSA ภายในห้องโดยสารของ Accord Pickup ก็ยังคงความหรูหราสไตล์ Honda เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมด้วยวัสดุบุนุ่มหนังแท้เบาะไฟฟ้าพร้อมระบบปรับอุณหภูมิ หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Bose หรือ JBL แล้วแต่รุ่น มาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 10.2 นิ้วแสดงข้อมูลครบครันรวมถึงระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display และระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบ Honda Sensing ครบถ้วนทั้ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย เรียกได้ว่าให้ความปลอดภัยมาอย่างครบครันไม่แพ้รถซีดานระดับบน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Accord Pickup คือห้องโดยสารด้านหลังที่ออกแบบให้สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบาย เบาะหลังกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่พร้อมช่องแอร์หลังช่องชาร์จ USB-C และระบบเสียงรอบทิศทาง ในแง่ขององค์การใช้งาน Honda ได้เพิ่มฟีเจอร์เฉพาะทางสำหรับรถกระบะ เช่นช่องเก็บของใต้พื้นกระบะระบบไฟส่องสว่างท้ายกระบะและปลั๊กไฟ 400W สำหรับการใช้งานภาคสนามหรือกิจกรรมนอกสถานที่ ราคาของ 2025 Honda Accord Pickup จะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยหลักดังนี้ รุ่น 1.5 Turbo S ราคาเริ่มต้นประมาณ 199,000 บาท รุ่น 1.5 Turbo L ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,199,000 บาท รุ่น Hybrid Tech ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,299,000 บาท โดยราคานี้เป็นการคาดการณ์จากราคาจำหน่ายของ Accord Sedan และการปรับฟีเจอร์ให้เหมาะกับการเป็นรถกระบะในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ เทคโนโลยีและความสบายที่ได้รับ Honda Accord Pickup เหมาะกับใคร สำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะที่ให้ความนุ่มนวลเหมือนขับรถเก๋ง ตกแต่งหรูมีฟีเจอร์ความปลอดภัยเต็มพิกัด ใช้งานในเมืองก็สะดวกขนของก็ได้ และยังประหยัดน้ำมันนี่อาจเป็นคำตอบที่ใช่ แม้จะไม่ใช่กระบะสำหรับสายลุยหนักๆ หรือใช้งานเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบแบบรถกระบะแบบเดิมๆ แต่ Accord Pickup ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้บริหาร เจ้าของกิจการหรือคนที่อยากได้ความแตกต่างอย่างมีระดับ และในอนาคต Honda ยังอาจมีการเปิดตัวรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD สำหรับตลาดต่างประเทศหรือในประเทศไทย ถ้ากระแสตอบรับดีซึ่งจะทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นคู่แข่งโดยตรงของกระบะระดับหรูจากแบรนด์อื่นๆ อย่าง Ford Maverick Hyundai Santa Cruz หรือแม้แต่รถ SUV แบบปิกอัพจากจีนที่กำลังรุกตลาด หากมองภาพรวมแล้ว Honda Accord Pickup ปี 2025 คือการปฏิวัติวงการกระบะอีกครั้ง ด้วยการนำความหรูและความสบายของรถเก๋งระดับสูงมาผสานเข้ากับการใช้งานแบบกระบะที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ พร้อมดีไซน์สวยล้ำเทคโนโลยีเพียบและราคาที่ไม่แรงเกินเอื้อม เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Honda Accord Pickup 2025 รุ่นนี้ ชอบหรือไม่ชอบตรงใจหรือยังไม่ใช่ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ